สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Mobile Training วันนี้เราจะพูดถึงการเป็นนักพูดที่ดีต้องนักพูดที่ดีต้องอะไร ซักซ้อมการพูดของตัวเองครับ แปลกนะฮะ เวลาเราทำอะไรก็ตามนะเรามักจะลืมข้อนี้นะคือการซ้อม เรามักจะลืมการซ้อมหรือการซ้อมไม่เพียงพอ โดยที่เราอาจจะทำงานมาด้วยความชำนาญ อาจจะมีการพูดหลายเรื่องมาด้วยความชำนาญ แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่จะพูดที่เป็นงานเป็นการเมื่อไหร่ ที่เอาจริงเอาจังเมื่อไหร่ เราต้องมีการซ้อมนะครับ ถ้าหากไม่ซ้อมแล้ว โอกาสที่จะไฟตันน้ำมันช็อตและก็โดนน็อกคาเวที มีโอกาสเกิดขึ้นสม่ำเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพ หรือเป็นมือสมัครเล่นก็ตาม เพราะฉะนั้นการซ้อมจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง หลายๆ คนบอกว่าเวลาพูดแล้วไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลว แล้วก็เลยกลัวการพูดกลัวการนำเสนอ เวลาใครอยากจะให้การใครใจใครใครอยากจะให้พูดหรือนำเสนออะไรก็ตามเนี่ยก็กลัวสุดท้ายก็เลยเป็นคนที่กลัวเวที แล้วก็ไม่กล้าที่จะนำเสนอเลย จริง ๆ แล้วความกลัวเหล่านั้นน่ะ มันเกิดขึ้นจากความที่เราพลาด เมื่อพลาดแล้วทำให้เราเสียความมั่นใจหรือเขาเรียกว่าเสียเซลล์นะฮะในขณะเดียวกันมันก็ทำให้รู้สึกเสียหน้าด้วย มันก็ทำให้รู้สึกผิดหวังหลาย ๆ อย่างประกอบกันเลยทำให้ไม่อยากจะทำแต่จริง ๆ แล้วน่ะเราแก้ได้เรื่องเดียวครับ แก้ได้เรื่องเดียวก็คือ เราจะต้องมีการซักซ้อมจนเกิดความชำนาญ ซักซ้อมทั้งท่าทาง ซักซ้อมทั้งแววตาสีหน้า ซักซ้อมทั้งการพูด ที่สำคัญคือเวลาเราซ้อมการพูด เราพูดซ้ำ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 ไปเรื่อยๆนั่นน่ะมันจะทำให้เราได้คลังคำเกิดขึ้นเยอะมหาศาล และเมื่อคลังคำเราเยอะแล้ว ถึงเวลาพูดจริง มันก็จะไหลลื่นออกไปอัตโนมัติ เปรียบประดุจว่านักดนตรีหรือนักแดนเซอร์นะนักร้องหรือนักดนตรีหรือแดนเซอร์ที่เขาซ้อมเขาซ้อมทุกวันซ้อมทุกวันซ้อมทุกวัน ถึงเวลาที่เขาจะวิ่ง ถึงเวลาที่เขาจะออกไปแสดงจริงๆเนี่ยเขาจะแสดงด้วยความสนุกสนานเฮฮามีความสุข และที่สำคัญก็คือการแสดงคราวนี้เนี่ยมันจะทำให้มีอารมณ์และก็มีความรู้สึกที่สนุกสนานไปกับมันด้วย ผมจะยกตัวอย่างเสมอๆนะครับ อย่างพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์พี่เบิร์ดเป็นถึงนักร้องมืออาชีพ เป็นนักเต้นมืออาชีพ แต่ก่อนที่พี่เบิร์ดจะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตจริง ๆ ในแต่ละครั้ง พี่เบิร์ดจะต้องมีการซักซ้อม และก็มีการซ้อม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 บางทีสามเดือนสี่เดือนหกเดือนยังมีเลยนะฮะ นั่นคือการซ้อมให้เกิดความงานความนาน เพราะฉะนั้นนักพูดโดยส่วนมาก เวลาเราทำงานทุกวันเป็นประจำเราก็คิดว่าเราเก่ง เราก็คิดว่าเรามีความชำนาญอยู่แล้ว แต่หารู้ไหมว่าจริง ๆ แล้ว การพูดในงานการทำงานทั่ว ๆ ไป กับความชำนาญในการทำงาน ไม่ได้มีผลที่จะทำให้เราเป็นนักนำเสนอ หรือมีผลที่ทำให้เราเป็นนักพูดที่ดีได้นะครับ นักพูดที่ดีจะต้องมีการซักซ้อม และก็เตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลา เพื่อทำให้การทำงานวันนั้นประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เตรียมพร้อมไปแล้ว ถ้าซ้อมไม่ดีซ้อมไม่พอ ก็อาจจะตกม้าตายได้เหมือนกันนะครับ